หลายพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า อย่างใกล้ชิด เนื่องจากในช่วงนี้ต่อเนื่องจนถึงช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ มีความกดอากาศสูง ทำให้ฝุ่นละอองถูกกักเก็บอยู่ในพื้นที่ของเมืองใหญ่และกรุงเทพมหานครเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร แจ้งเตือนช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลควรเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นละอองซึ่งนางสาววรนุชสวยค้าข้าว รองผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานครได้ตั้งคณะกรรมการเฉพาะขึ้นมา เพื่อดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยทำการแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ การเฝ้าระวังและการแจ้งเตือน กับแผนปฏิบัติการกำกับต้นตอของการเกิดฝุ่นละออง
เรื่องของการรับมือกับเรื่องของฝุ่นกรุงเทพมหานครมีการตั้งคณะกรรมการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า หน่วยงาน รวมทั้งจังหวัดปริมณฑลอีก ห้า จังหวัดด้วยนะคะ การทำงานจะแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ การเฝ้าระวังและแจ้งเตือน เราจะไปดูข้อมูลคาดการณ์ที่กรมควบคุมมลพิษค่าฝุ่นมันจะเกินมาตรฐานหรือไม่ แล้วก็มาดูประกอบกับเรื่องของสภาพอุตุนิยมวิทยาที่ของกรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อเราจะได้มาปรับแผนการทำงาน
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดที่กำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง กำหนดมาตรการควบคุมไฟป่าและการเผาในที่โล่ง เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน เช่นจังหวัดเชียงใหม่ แพร่ ลำปาง ราชบุรี ทั้งนี้ภาครัฐให้ความสำคัญกับสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างมาก ดังนั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมควบคุมมลพิษจะประกาศค่ามาตรฐานฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ใหม่จากปกติกำหนดไว้ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยนายปิ่นศักดิ์สุรสวดี อธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่า การปรับค่ามาตรฐานฝุ่น PM สองจุดห้า นี้ จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของประชาชน พร้อมขอให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์ หากอยู่บริเวณพื้นที่มีปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า สูงเกินเกณฑ์มาตรฐาน หรือพื้นที่สีส้ม
เป็นการส่งสัญญาณเชิงนโยบายว่าวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและสิ่งแวดล้อมเราต้องมาตั้งเป้ากันใหม่นะประเทศว่าต้องทำให้ค่า PM สองจุดห้า ในบรรยากาศทั่วไปเนี่ยมันไม่เกินค่านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายที่เป็นแหล่งกำเนิดต้องรู้และสัญญาณตัวนี้ถูกส่งไปทำให้กิจกรรมต่างๆที่เป็นแหล่งกำเนิดต้องเข้มข้นขึ้นแต่เราก็คาดหวังว่าการปรับตัวมาทำให้มาตรฐานมันลงมาอีกทำให้เรามีชีวิตสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ขณะที่แพทย์เตือนให้ระวังฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เพราะนอกจากทำระบบต่างๆอักเสบเฉียบพลัน ยังส่งผลต่อผู้ป่วยโรคต่างๆด้วย เช่น โรคเบาหวาน สตรีตั้งครรภ์ และก่อโรคมะเร็ง ซึ่งเรื่องนี้นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่า ด้วยอนุภาคของฝุ่นที่มีขนาดเล็กมาก เมื่อหายใจลึกเข้าไป สามารถกระจายเข้าร่างกายไปยังอวัยวะต่างๆและจะทำให้เกิดการอักเสบของส่วนต่างๆแบบเฉียบพลัน ถ้าหายใจเข้าเป็นเวลานาน จะทำให้มีอาการเหนื่อย หอบ หายใจลำบาก นันนภาแสนตุ้ม รายงาน